สวัสดีครับอยู่ผมนะครับผม SALE TOON MAZDA พระนครเกษตรนวมินทร์นะครับวันนี้นะครับเราจะมาแจ้งโปรโมชั่นนะครับเกี่ยวกับ Mazda 2นะครับผม Skyactiv นะครับปี 2025 นะครับผม สำหรับที่ทุกคนเห็นกันอยู่ตอนนี้นะครับจะเป็น Mazda 2 1.3 ULTRA นะครับหรือเป็นรุ่นรองท็อปนั่นเองนะครับผมและเป็นสีเทา Machine Grey นะครับเพิ่มเงิน 10,000 บาทนะครับค่าตัวของรถคันนี้นะครับจะอยู่ที่ 589,000 บาทนะครับผม สำหรับเจ้าโปรโมชั่น Mazda 2 1.3 ULTRA นะครับเดือนพฤษภาคมนะครับผมปี 2025 เดือนหน้าฝนนั่นเองนะครับผมเรามีโปรโมชั่นช่วยผ่อน 3,000 บาท 1 ปีแรกนะครับผม 1-12 งวดนะครับจะผ่อนอยู่ที่ 5,900 บาทนะครับผมส่วน 13-84 งวดจะผ่อนงวดละ 8,900 บาทนะครับ สำหรับใครที่กำลังตามหา Mazda 2 อยู่นะครับ ตัวนี้เป็นผลิตปี 2025 ด้วยปีใหม่ด้วยนะครับ มีทั้ง 4 ประตูและ 5 ประตูนะครับผม เรามีครบทุกสีนะครับ อันนี้จะเป็นล้อแม็ก ลมดำนะครับผมขอบ 15 นิ้วนะครับผม และมีช่วยเบรกนะครับ ระบบ ADAS ด้านหน้านะครับผม สำหรับเจ้าด้านหลังนะครับ บอกเลยว่ามีเซ็นเซอร์มาให้ 4 จุดนะครับ มีกล้องมองหลังให้ ส่วนภายในนะครับเป็นเบาะหนังนะครับผมหน้าจอ 7 นิ้วทัชสกรีนได้เมื่อรถจอดนิ่งนะครับผม และที่สำคัญเลยสามารถต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ได้นะครับผม ใครที่สนใจนะครับ โทรสอบถามที่เบอร์ 061 นะครับ 861 1910 ได้เลยนะครับผม หรือแอดไลน์เบอร์เดียวกันได้เลยนะครับ
RDMS. RDMS.